สวัสดีครับผม เดี๋ยว วันนี้จะมาสอนขับ ไถฟอร์ด โกยมันครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันแล้วไม่ค่อยได้มันแล้ว รถก็จะเก่าหน่อยครับ เยิ้มทั้งคันเลยครับรถ <laughs> มี control เดียว ขึ้นลงครับ นี่ขึ้นลง นี่ก็เกียร์หนึ่งเต่ากระต่าย อันนี้ก็เป็นเกียร์ 4หรือ 5นี่ก็น้ำมัน power มา นี่นะครับ ขึ้นยกลง นี่ก็เกียร์ นี่1 2 3ไม่ใช่อันนี้1 2 3 4 5 5บวกเกียร์ถอยนะครับ ครับง่ายๆครับ เดี๋ยวลอง ขับให้ดู จักหน่อยหนึ่ง ยก เราลง ลงก็ดันลง ง่ายๆครับ อันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง มีแค่นี้แหละครับ ขับง่ายๆ นี่ ก็มี control แค่ตัวเดียวครับ ขึ้นลงที่เหลือก็เล่นพวงมาลัยเอา นี่ครับ แรงดีไม่มีทรยศนะครับ ผมบอกเลย คูโบต้าผมก็โก้ยแต่ว่าสำหรับผมนะผมว่าฟอร์ดดีกว่าแรงดีกว่า นี่ครับ ส่วนผมนะผมจะ ใส่เกียร์2ตัวนี้ก็เกียร์2ตัวนี้เกียร์กระต่ายเวลาโกยนะครับเกียร์กระต่ายแล้วก็ตัวนี้เกียร์2แต่ถ้าคนหัดขับก็ใส่เต่าเอาเต่ากันหนึ่ง กำลังพอดีนะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยถ่ายคลิปไป ก็ ฝากกดไลค์กด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอีกนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆนี่อยู่ธรรมชาติครับ นี่ คลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ